วัสดีนะครับ เราพามาชมเครื่องเสียงตอนเดียวนะครับ เป็นตอนเดียวรีโวนะครับ
มองเส้นทางที่เรากำลังเดิน รับรู้ว่ามันยังไม่ไกล มองเส้นทางที่เรากำลังไป มันไกลจนแทบมองไม่เห็น มุ่งหน้าตรงฝ่าดงแห่งความเหยียดหยาม คำถามมากมายที่เราต้องเผชิญ บางครั้งกูเดินอย่างคนตาบอดกอดคอให้เพื่อนช่วยนำทาง วันที่ฉันอ่อนแอจนหมดแรงหันหลังก้มหน้ายอมรับมัน มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉัน นั่นมึงกำลังจะไปไหน ฝันที่เรายังร่วมกันฝ่าฟัน หากหยุดตรงนั้นทิ้งมันและเดินหนีไป เหนื่อยก็พักเอาแรงให้ดีเสียก่อน หากมึงเดินไปกูเดินตาม แม้วันใดที่โลกใบนี้ไม่มี
โอเคนะครับ ก็เป็น 12 นิ้วนะครับ หลังเบาะนะครับ เป็นแบรนด์ GTX นะครับ sub bass เบาะนั้นยังคงนั่งสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการขับนะครับ หรือว่าจะเป็นตำแหน่งของคนนั่งนะครับ ก็ยังคงใช้งานสะดวกสบายดังเดิมเลย ใครใช้รถ 4 ประตูอยู่แล้วกำลังมองหานะครับ ติดตั้งเครื่องเสียง อยากได้เครื่องเสียงเนียบๆนะครับ แบรนด์คุณภาพเสียงเด่นๆแบบนี้นะครับ ที่ได้ทั้งพลังเสียงความไพเราะนะครับ ฟังได้ในหลากหลายระยะ ชุดนี้น่าเล่น คันนี้ลูกค้าก็นะครับ มีรถหลายคันเลยนะครับ กี่คันกี่คันเอามาติดตั้งเครื่องเสียงกับเราทั้งหมดเลยทุกคันเลยนะครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับ อันนี้เป็น GTX นะครับฟรี แล้วก็ลำโพงนั้นนะครับเป็น 8 นิ้ว GTX นะครับ เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกปรับมุมองศาให้การฟังนอกรถนั้นดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เสียงแหลมของ GTX เพราะว่าแอมวางใต้เบาะนะครับ 2 ตัวซ้ายขวานะครับ งานติดตั้งแข็งแรงนะครับ ปราณีตเรียบร้อยทุกจุดเลยนะครับ สนใจงานติดตั้งรูปแบบนี้ นะครับ งบประมาณเท่าไหร่ก็ทักข้อความ ไปในแฟนเพจแอดมินได้เลยนะครับ มีตั้งแต่ 20,000 กว่าบาท ไปจนถึงหลักแสนเลยนะครับ ต่างกันที่อะไรนะครับ ต่างกันที่ตัวผลิตภัณฑ์สินค้า นะครับ ยิ่งใช้ของดีก็ยิ่งแพงนะครับ จบคลิปเป็นตอนนี้ครับ